ระดับความรุนแรงของการตกหลุมอากาศของ Flight Singapore Airlines SQ321 ที่ยังไม่มีใครบอกคุณ หลุมอากาศหรือ Turbulence ก็คือการเปลี่ยนแปลงการไหลของอากาศอย่างฉับพลัน ที่ทำให้เครื่องบินสั่นไปสั่นมาคล้ายรถตกหลุมขรุขระ โดยทั่วไปวัดกันได้ 3 ระดับ ระดับที่ 1 คือระดับต่ำซึ่งขึ้นลงประมาณ 1 เมตร ระดับปานกลางคือการขึ้นลงระหว่าง 3-6 เมตร และระดับรุนแรงที่สุดคือการเคลื่อนไหวขึ้นลงอยู่ที่ 30 เมตร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับ Singapore Airlines มันเลวร้ายกว่านั้นมาก มันคือการตกหลุมอากาศทีเดียวถึง 6,000 ฟุต ประมาณ 1,830 เมตร หรือประมาณ 1.8 กิโล คุณยังคิดไม่ออกใช่ไหม งั้นผมเปรียบให้ฟัง มันคือการตกหลุมอากาศทีเดียวลึกเท่ากับอาคารเบิร์จคาลิฟา 2 ตึกต่อเนื่องกัน Flight SQ321 เดินทางออกจาก Heathrow Airport ในกรุงลอนดอนสู่ Changi Airport ในสิงคโปร์ เครื่องบินลำนี้มีอายุมาแล้ว 16 ปี หลังจากบินอยู่บนฟ้าอย่าง smooth ประมาณ 10 ชั่วโมง กับผู้โดยสาร 211 คนและลูกเรืออีก 18 คน และคงยังเหลือเวลาอีกประมาณ 3 ชั่วโมงที่จะ land ณสนามบินชางงีในสิงคโปร์ ในระหว่างการบินนั้นหัวของเครื่องบินถูกเชิดขึ้น และเริ่มสั่นไปมา ก็น่าจะอยู่ในระดับ Turbulence ที่ไม่รุนแรง ซึ่งยังไม่มีสัญญาณให้รัดเข็มขัด แต่แน่นอนสำหรับคนที่ไม่เคยขึ้นเครื่องบิน มันก็จะมีผู้โดยสารบางส่วนที่จะรัดเข็มขัดไว้ตลอดเวลา และจู่ๆเครื่องบินก็ drop ลงมาอย่างทันทีประมาณ 6,000 ฟุต ผู้โดยสารที่ไม่ได้ใส่เข็มขัด ถูกกระแทกเข้ากับเพดานเครื่องบิน มีผู้โดยสารบางส่วนที่เดินไปเดินมาอยู่ ไม่อยากคิดเลยครับว่าเขาจะเป็นยังไง แม้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นเร็วมากภายในไม่ถึง 5 นาที แต่ทิ้งความเสียหายไว้อย่างมหาศาล ผู้โดยสารหลายคนพบนอนอยู่บนพื้นไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ เนื่องจากได้รับการบาดเจ็บที่กระดูกสันหลัง และศีรษะจากการกระแทก ลูกเรือบางคนได้ให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์สว่า จากประสบการณ์การทำงานบนเครื่องบินประมาณ 30 ปีไม่เคยเจออะไรแบบนี้ ผู้โดยสารหลายคนให้การว่าไม่พบสัญญาณการให้คาดเข็มขัดนิรภัย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในระหว่างที่เครื่องบินขับผ่านน่านฟ้าของพม่า บริเวณเหนือแม่น้ำอิรวดี บินผ่านบริเวณที่มีการเคลื่อนตัวของลมในแนวตั้ง แล้วการเคลื่อนตัวในแนวตั้งของลมเกิดขึ้นได้ยังไง มี 3 สาเหตุ 1. เป็นการก่อตัวของเมฆในแนวตั้ง 2. เกิดขึ้นได้จากลมที่ปะทะและ curve ไปทางภูเขา ในจังหวะเดียวกันหรือใกล้เคียงกับที่เครื่องบินบินผ่าน และ 3. ในกรณีที่มีเครื่องบินลำเล็กบินผ่านใต้ท้องของเครื่องบินลำใหญ่ในระยะประชิดเกินไป ก็สามารถทำให้เครื่องบินเล็กนั้นพลิกได้ และทันทีที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของสิงคโปร์และหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ก็ได้ออกมาแสดงความเสียใจและทำงาน investigate เรื่องนี้อย่างจริงจัง แต่สิ่งที่น่าเสียใจคือมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนเป็นชาวอังกฤษวัย 73 ปี อาจจะเสียชีวิตลงจากอาการหัวใจล้มเหลว ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากการแพนิคหรือได้รับบาดเจ็บจากการกระแทก ผู้บาดเจ็บอีกหลายคนถูกส่งโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อย เหตุการณ์นี้จึงเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนที่เดินทางทางอากาศ ควรจะคาดเข็มขัดนิรภัยไว้ตลอดเวลา เพื่อป้องกันเหตุฉุกเฉิน เพื่อป้องกันการสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นโดยท่านไม่ตั้งตัว และขอเชิญพี่น้องชาวไทยและผู้ที่ชมอยู่นั้น ภาวนาให้วิญญาณของผู้เสียชีวิตไปสู่สุคติ Rest in peace. And that's One Minute with Ram. See you next time.